ผีกระโปรงแดง สิงอยู่ในห้องสมุดมหาลัย ผีกระโปรงแดงในห้องสมุด เป็นตำนานของนักศึกษาสาว ผู้เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในประเทศสหรัฐอเมริกา ผีสาวตนนี้มีลักษณะเป็นหญิงสาววัยรุ่น ในชุดกระโปรงยาวสีแดง หน้าตาสวย ผมหยักโศก มักปรากฏตัวตามชั้นหนังสือในห้องสมุด โดยเฉพาะในบริเวณที่ร้างผู้คน เรื่องราวมีอยู่ว่า ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกเก้า หญิงสาวคนหนึ่งชื่อบี เป็นนักศึกษาสาวที่ร่าเริงแจ่มใส ตั้งใจเรียน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีเพื่อนฝูงมากมาย และเป็นที่ชื่นชอบของหนุ่มๆ ในวันเกิดเหตุ เธอเข้าไปใช้บริการในห้องสมุด เพื่อหาข้อมูลทำการวิจัย เธอเดินเลือกหนังสืออยู่ในบริเวณที่เงียบเชียบ อย่างตั้งอกตั้งใจ จู่ๆ ก็มีผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ พุ่งตัวเข้ามาใส่ แล้วรีบหนีไปทันที เธอถูกโจมตีแทบไม่ทันได้ส่งเสียงร้อง เธอก็ล้มลงกองกับพื้น โดยทำได้เพียงแค่อุทาน และลากเอาหนังสือบนชั้นหล่นลงมาด้วย ทำให้นักศึกษารายอื่นที่อยู่ใกล้ๆ เดินมาดูด้วยความสงสัย แม้จะเห็นว่าเธอล้มลงไปนอนกับพื้นแล้ว แต่พวกเขาก็คิดว่าเธอแค่เป็นลม เพราะว่าวันนั้นเธอสวมเสื้อผ้าสีแดง เลือดที่ไหลออกมาจากแผลจึงถูกสีของเสื้อผ้ากลืนไปหมด กว่าพวกเขาจะรู้ตัวว่าเกิดเหตุร้าย คนร้ายก็หนีไปไกลแล้ว และแม้ว่าจะรีบนำเธอส่งห้องพยาบาลของมหาวิทยาลัย ทว่าเนื่องจากแผลสาหัสมาก เธอจึงเสียชีวิตหลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที ทางตำรวจไม่สามารถตามจับคนร้ายได้ เพราะไม่มีเบาะแสหรือหลักฐานใดๆ ในขณะที่เพื่อนนักศึกษาก็ต่างคาดเดากันไปว่า ฆาตกรอาจจะเป็นหนึ่งในชายหนุ่มที่มาแก้แค้นเพราะถูกเธอหักอกนั่นเอง แต่ไม่ว่าเรื่องราวที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร เธอก็เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า หลังจากนั้นผู้คนก็เริ่มเล่าลือถึงเรื่องของผีกระโปรงแดงในห้องสมุด ผู้ใช้บริการห้องสมุดมักจะพบเห็นผีสาวชุดกระโปรงแดง ปรากฏตัวตามชั้นหนังสือ บางครั้งก็มีเสียงกรีดร้องแปลกๆ หรือเสียงหนังสือหล่น ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีผู้คน บางคนมองผ่านชั้นหนังสือ เห็นดวงตาสีแดงฉาน เต็มไปด้วยความเครียดแค้นของหญิงสาวคนหนึ่ง ก่อนที่จะหายไปในพริบตา บางคนก็บอกว่า ผีแสดงแววตาที่โศกเศร้ามาก หลายคนที่เจอผี ต่างก็ยืนยันว่าผีตนนี้ หน้าตาเหมือนกับบีไม่มีผิด พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณของเธอคงไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เพราะคนร้ายยังลอยนวลอยู่